สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้ พีเพจะมาสอนวิธีการใช้งานของเจ้าตัว Xiaomi Redmi Pad SE 8.7 นิ้ว แท็บเล็ตไซส์ขนาดพกพาจาก Xiaomi ที่พีซื้อมาราคาเรท 3,000 นะครับผมตัวนี้พีจะขอผมแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ใต้คลิปนี้ให้นะครับ พี่ซื้อมาจากออนไลน์ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ผมบางครั้งนะค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ บางครั้งราคาอาจจะขึ้น บางครั้งราคาอาจจะไม่นะว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ครับ วันนี้พีจะมาสอนวิธีการใช้งานหลังจากพีใช้งานตัวนี้มาจะเป็นไงบ้างครับอย่างแรกผมจะขอเกริ่นก่อนว่าเฮ้ยสเปคตัวนี้กระเบ็ดราคา 3,000 มันคุ้มไหมมุมมองพีนะ ตัวนี้บอกเลยว่ามันคุ้มแล้วมันก็ใช้งานได้ดีมาก หน้าจอ 8.7 นิ้วครับ HD Plus Refresh การทัชคือ 90 Hz ปรับเป็น 60 90 ได้ ตัวนี้เป็น Xiaomi Hyper OS นะผมเป็น Android 14 ซึ่งทำการบ้านมาดีมากในการใช้งานทั่วไปผมบอกเลยว่า ทัชดีมาก ทัชดี CPU Helio G85 Octa Core กับแรม4 GB สพีรู้สึกว่ามันเพียงพอผมลำโพงคู่แบบตัว Dolby Atmos ด้วยลำโพงให้มาถือว่าสะใจจริงครับ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการใช้งานว่ามันเป็นอย่างไร ผมอย่างแรกคือการแคปหน้าจอครับ หลายคนถามมาเยอะเหมือนกันว่าเฮ้ยแคปหน้าจอไงง่ายผมในการแคปจับ 3 นิ้วแบบนี้ผมในการปัดผมดูฮะดูผมในการแคปผมง่ายๆเลยนี่ครับในการแคปตัวอย่างเช่นผมพีเอาวางไว้นะในการแคปครับ3นิ้วปุ๊บเดี๋ยวผมมันคือการสไลด์หรือว่าการแคปหน้าจอหรือว่ากดที่ปุ่ม power พร้อมกันกับปุ่มลดเสียงครับคือการแคปผมเช่นกันนะครับเผื่อเราไม่อยากใช้3นิ้วครับแบบนี้เลยปุ๊บผมคือการแคปมันได้2ทีนะผมในการแคปเนาะหน้าจอถือว่าดีมากผมในการแคปง่ายมาก3นิ้วปัดอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าโอเคมากในการแคปครับมาดูว่าเฮ้ยในการตั้งค่ามันมีการตั้งค่าอะไรบ้างนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมมาดูกันนะครับผม คือการตั้งค่าเกี่ยวกับแท็บเล็ตนี้คือการ บอกสเปคของแท็บเล็ตว่าตอนนี้เราใช้ระบบอะไร Android อะไรเวอร์ชันอะไรของ OS นะครับหรือว่าดูว่า CPU อะไร แรมเท่าไหร่ผมแรม4 กิกบวกเพิ่มอีก4 กิกเป็น8 กิกอันนี้คือดีมากครับผมนี่ครับดูว่าเฮ้ยอัปเดตระบบยังนี่ครับมันก็สามารถดูได้ว่าเราอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดยังนะครับผมตัวนี้ถือว่าดีนะคือ UI เนี่ยภาษา Thai ผมตัวนี้ support กับแอป Thai ได้เกือบหมดนะครับ นี่ครับคุณสมบัติตัวนี้มีอะไรบ้างหน้าต่างคู่ขนานนี่ครับมันจะมีบอกว่าเฮ้ยเราใช้หน้าต่างคู่ขนานกับแอปอะไรได้บ้างผมมันก็จะบอกว่ามีแอป Messenger กับนี่ครับกับ Facebook เนี้ยคือเราสามารถใช้แอปคู่ขนานได้นะครับผมบางแอปนะครับ นี่เลยผม แล้วก็เช็คว่าเฮ้ยสถานะความปลอดภัยเป็นไงบ้าง เปิดปิดตัว Google นี้ได้นะครับผมแล้วก็นี่ครับผม Wi-Fi สามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 นะครับผมแล้วก็ปิดเปิด Wi-Fi ผมตัวนี้ครับผมในการปิดเปิด หรือว่าผมเวลาเราไปเดินห้างอย่างเงี้ยหรือว่าไปต่างๆครับผมสแกน QR code ตัวนี้ผ่านตัว Wi-Fi ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าง่ายครับผมในการที่เราเอามาใช้งานทั่วไปนะครับ ถือว่าอะไร support ง่ายก็บอกผมตัวนี้นี่ครับผมแล้วก็บลูทูธครับตัวนี้ support เป็นบลูทูธสามารถเชื่อมต่อผ่านลำโพง หรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นบลูทูธง่ายครับผมตัวนี้นะผมอันนี้คือการใช้งานทั่วไปผมนี่ครับเชื่อมต่อแสดงผลแบบไร้สายผมแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับในการส่งข้อมูล แล้วก็ reset Wi-Fi และบลูทูธนะผมแล้วก็เช็คปริมาณอินเทอร์เน็ตนะครับผมตัวนี้มีด้วย ในการปล่อย hotspot ผมเพราะว่าตัวนี้มันมีรุ่นใส่ซิมด้วยนะครับของเจ้าตัวนี่ครับมันเพิ่งมาผมตัว SE 8.7 นิ้วใส่ซิม อันนี้พี่ใช้รุ่น Wi-Fi ราคา 3,000 กว่าบาท พี่รู้สึกว่ามันคุ้มอ่ะเพราะว่าพี่ซื้อกับมือถือตัว Tecno Spark Go 1 หรือว่า Honor X6B พี่ใช้คู่กับตัวนี้อ่ะรู้สึกว่าเพิ่มราคาประมาณ1,000 กว่าบาท พี่เอา1,000 กว่าบาทนี้ไปซื้อมือถือดีกว่าครับ มันคุ้ม เพราะว่ามือถือ เป็นมือถืออะผมมันใช้งานได้ 2 เครื่องอ่ะแล้วมันก็ใช้ hotspot ให้กันได้อ่ะซึ่งพี่ชอบมากครับผมงั้นพี่เลยไปซื้อมือถือเดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการซื้อมือถือให้นะครับผมที่พี่ซื้อมามือถือที่มันคุ้มนะครับผมใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์ให้นะครับ อันนี้คือหน้าจอล็อกนะครับผมในการล็อกหน้าจอว่าเราตั้งค่าหน้าจอเท่าไหร่ในการล็อกหรือว่าไม่ต้องพักก็ได้หรือว่า 10 นาทีก็ได้นะครับผมตัวนี้ยกเพื่อปลุก อันนี้คือดีมากครับฟังก์ชันนี้ครับผมแล้วก็นี่ครับแตะ2ครั้งเพื่อปลุกหน้าจอหรือปิดหน้าจอแล้วก็ปลุกหน้าจอเมื่อมีการแจ้งเตือนนะครับผมอันนี้เราตั้งได้ เช่นพี่ผมทำการใช้งานอยู่เนาะ ครับผมถ้าเรายกผมมันจะขึ้นมาเลยเห็นไหมง่ายครับผมไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับผมเช่นพี่แตะมันจะมีฟังก์ชันดีมากครับผมแตะให้มีแตะหน้าจอปลุกมีให้เราด้วย ถือว่าสุดยอดมากอันนี้ขอชื่นชมจริงๆครับผมกับการใช้งานที่พี่รู้สึกว่ามัน work มากครับ นี่ครับอันนี้หน้าจอหลักครับผมดูว่าเฮ้ยหน้าจอเราจะเป็นแบบคลาสสิกหรือว่าแบบไหนมีให้เราเลือกครับผมตัวนี้นะ ถือว่าอันนี้ทำมาดีมากครับผม นี่ แล้วก็การแสดงผลและความสว่างนะครับ มีโหมดที่มืดด้วยนี่ครับเราปรับเปลี่ยนได้ UI ของตัว Xiaomi มันปรับง่ายครับ แล้วก็ความสว่างอัตโนมัติ แล้วก็โหมดการแจ้งหน้าจอสู้แสงดีมากผมตัวนี้นะครับ นี่ครับอัตรา refresh ครับผมตัวนี้ปรับได้เป็น 60 แล้วก็ปรับเป็น 90 ได้นะครับผมตัวนี้ถือว่าทำการบ้านมาดีมากๆครับผม นี่ เสียงครับ เสียงของผมในฟังก์ชันของเสียงสามารถปรับได้ว่าจะเอาเสียงแจ้งเตือนเท่าไหร่เอา media เท่าไหร่ครับผม ปรับได้การปลุกเท่าไหร่ มันปรับได้ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เสียงนี่ครับ คือมันปรับตัว Equalizer เพิ่มเติมได้ เพราะว่าลำโพงตัวนี้เป็นลำโพง 2 ตัวแบบตัว Dolby Atmos นะครับ ปรับตัวกราฟิกเสียงครับ มี 9 รูปแบบผมตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 8 9 แล้วก็ปรับ Equalizer ตามแบบที่เราชอบแล้วผมดูว่าการ custom Equalizer ครับ อันนี้ให้มาถือว่าดีจริงครับ เรื่องเสียงยืนยันเลยว่าดีจริงครับ ในการปรับผม Wallpaper นี่ครับ เราปรับ Wallpaper ของตัวแท็บเล็ตของเราได้ หรือว่าปรับไอคอนครับ ตัวนี้สามารถเลือกในการปรับไอคอนได้อย่างง่ายนะครับผมทำให้มันสีเพื่อแบบนี้ปรับได้ ซึ่งอันนี้คือขอเตือนเลยว่าไอคอนต่างๆของตัวนี้ UI ในการใช้งานถือว่าง่ายครับ แล้วก็ข้อมูลในการปลดล็อกหรือว่าการปลดล็อกโดยการใช้สแกนใบหน้า ผมตัวนี้ไม่มีปุ่มสแกนนิ้วมือนะครับ แต่ผมสามารถสแกนใบหน้า คือโอเคครับผมไม่ได้ซีเรียสสแกนถือว่าสแกนง่ายผมในการสแกนใบหน้านะครับผมเช่นพี่สแกนใบหน้าผมนี่ครับปึ๊บ ตั้งค่า PIN ครับ พีตั้งค่า PIN ประมาณสัก 4 หลักก็พอนะครับผมตัวนี้มันตั้งได้ถึง 16 หลักนะครับผมเพื่อครับเราก็ปัดไปปัดมาครับ รับทราบครับแบบนี้ครับผมตั้งเป็น 4 หลักนี่ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยตั้ง PIN ครับดังนั้นแล้วก็ผมสแกนแล้วผม คือการสแกนนะผมมันง่ายมากครับผมเพียงแค่เราทำการรอสักครู่ผมกดตรงนี้เพื่อถัดไปนี่ครับ คือนี่ครับผม เอฟเฟกต์ดีมากครับนี่ครับ มันก็ผมสแกนแล้วเสร็จสิ้น เห็นไหมว่าการสแกนคือสแกนง่ายครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายครับผมแบบนี้ปึ๊บเรียบร้อย เห็นไหมว่า work ไหมเป็นอะไรที่พีชอบมากครับผมสำหรับตัวนี้ที่พีใช้งานมาถือว่า work มาก ตัวนี้ถือว่าคุ้มจริงครับ ผมมาดูว่าในการแอปนี้เป็นไงบ้างแอปครับผมนี่ครับ มีการใช้ฟังก์ชันประมาณนี้ผม หน้าต่างคู่ขนานการล็อกแอป การอนุญาตแอปนะครับผมตัวนี้อย่างนี้คือแบตเตอรี่ผม ซึ่งแบตตัวนี้สำหรับพีนะ 1 วันถือว่าเพียงพอนะครับในการใช้งานนะครับผมที่พีใช้งานมานะครับ ก็จะว่าแบตเราเหลือเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้ อันนี้คือการตั้งค่าเพิ่มเติมครับ ตั้งค่าวันเวลาเผื่อบางคนหาไม่เจอครับ ไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็มีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมภูมิภาค ภาษาและการป้อนข้อมูลนะผม มีฟังก์ชันของเกมเทอร์โบด้วย อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าฟังก์ชันของเกมเทอร์โบมาให้เราเล่นเกมนะผมตัวนี้มันปรับตัวเกมได้ ถือว่าอันนี้ให้มา ถือว่าอันนี้เจ๋งจริงครับ ครับ อันนี้ขยายหน่วยความจำของตัวแรม4 กิกบอกเพิ่มอีก 4 กิกนะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็มีเครื่องมือการประชุม แล้วก็มี OTG ด้วยเปิดได้ผมตัวนี้แล้วก็มีครับผม มีการแสดงเต็มหน้าจอปรับเปลี่ยนได้ แล้วก็ตั้งค่าจากโรงงาน แล้วก็ตั้งค่าจากโรงงานในการรีเซ็ตตัวเครื่องได้นะครับ จริงๆ การรีเซ็ตเครื่องครับผมนี่ครับ อันนี้คือการตั้งค่าจากโรงงานนะครับ ก็ลบข้อมูลได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ยากอะไรในการใช้งานนะครับ ถือว่าสับพีนะเป็นอะไรที่ work มากๆครับผมนี่ครับผมการตั้งค่า มันก็ง่ายๆ ผมไม่มีอะไรมากมายครับ แล้วก็นี่ครับสำหรับใครที่หาปุ่ม 3 ปุ่มมาผมด้านล่างก็ไปที่คำว่าตั้งค่าครับ เราเห็นคำว่าหน้าจอหลักครับ ผมตัวนี้นี่ครับผมตั้งค่าเป็น 3 ปุ่มด้านล่างครับ แบบนี้เลย ตั้งได้นี่ครับปึ๊บแบบนี้ หรือว่าเราจะตั้งค่าเป็นว่าให้มันเป็นแบบว่า 3 นิ้วแบบพีปัดก็ได้ครับผมแต่อันนี้พีตั้งค่าประมาณนี้ผมจริงๆแบบมันพีชอบประมาณนี้ครับแบบไม่มีปุ่มครับพี่ก็ปิด ไม่ต้องเรียนรู้ครับแบบนี้เลย คือมันใช้งานง่ายอยู่แล้วแหละเหมือนแท็บเล็ตทั่วไปครับนี่ครับมันจะบอกอยู่ว่าการปัดไปย้อนกลับยังไงบ้างปัดซ้ายปัดขวานะครับผมอันนี้คือทำการบ้านมาดีมากครับผมนี่ครับซึ่งเอาตรงนะใช้งานสัพพีใช้งานทั่วไปถือว่าโอเคมากครับครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเบื้องต้นที่พีสอนนะครับผมอาจจะมีแบบ ลึกกว่านี้ก็มีนะครับผมแต่อันนี้เป็นเบื้องต้นจริงๆครับอันนี้คือการจัดการไฟล์โดยการที่เราเอาอุปกรณ์ต่างๆผมเชื่อมต่อแล้วก็มันจะมีอันนี้บอกว่าเฮ้ยอุปกรณ์ของเรามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างในนี้ผมซึ่งจะมีรูปภาพมีอะไรต่างๆมันก็จะบอกนะครับผมนี่อันนี้คือการจัดการไฟล์ในการตั้งค่าในการลบแอปครับง่ายๆผมตัวนี้เรากดที่ตรงแอปค้างไว้ผมนี่ครับมันเขียนว่านี่ครับถอนการติดตั้งครับอันนี้คือการลบแอปพลิเคชันนะครับผมสำหรับการใช้งานในการใช้งานฟังเสียงครับง่ายๆผมเสียงครับผมเราปรับตรงนี้นะครับผมจะบอกว่าเฮ้ยตัวปรับเสียงอ่ะมันจะขึ้นบอกเราเลยว่าเราปรับเสียงประมาณเท่าไหร่มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ครับอันนี้คือ ดูครับผมลำโพงเสียงดีมากลำโพง 2 ตัวแบบคือ 10 เต็ม 10 ครับลำโพงเสียงโคตรดีเลยครับผมตัวนี้ซึ่งพี่ชอบมาก เสียงดีมากครับผมนี่นะครับผมในการปรับเสียง นี่ครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้ยากมากมายอะไรครับผมในการใช้งานนะครับผมในการปรับครับผมตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันเมนูทางลัดผมปัดมาตรงนี้อีกครับผมถ้าปรับแบบนี้คือการแจ้งเตือนผมกลางๆนะครับเราต้องปรับตรงมุมของตัวแบตเตอรี่นะครับมันจะแบบนี้นี่ครับผมก็จะมีไฟฉายให้เรานี่ครับก็จะมีการบันทึกหน้าจอนะครับผมตัวนี้ซึ่ง UI ก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับมีตัวนี้มีความสว่างมีหน้าจอล็อกมีแอปพลิเคชันมีค้นหาเพลงอย่างเงี้ยผมแล้วก็มีรีโมทซึ่งมันมีให้เราเกือบครบเลยตัวนี้ครับผมซึ่งมันมี IR ด้วยพี่ชอบมากเพราะว่ามันมี IR ในการเชื่อมต่อผ่านรีโมทของอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ผมตัวนี้ถือว่า work มากครับผมกับฟังก์ชันที่มันเยอะแยะมากมายสำหรับเจ้าตัวนี้ผมบอกเลยว่า work จริงไม่อวยผมใช้งานมาถือว่าสุดจริงครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผมก็เป็นเมนูที่ใช้งานง่ายเดี๋ยวมี EP ต่อไปในการสอนที่ลึกกว่านี้ผมแต่นี่คือเบื้องต้นสำหรับคนที่อยากใช้งานอยากรู้ว่าคุณสมบัติตัวนี้มันมีอะไรบ้างครับผมบอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับผมตัวนี้พี่ผมจะขอแนบลิงก์การซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปให้ผมสวัสดีขอบคุณครับ